ยูกิที่กำลังจะชกกับซูเปอร์เล็กครับเป็นไงครับพี่แชมป์
คู่นี้นี่เป็นคู่กระแสเลยเอาพูดตามตรงยูกิโยสะเนี่ยนี่คือนักชกคิกบ็อกซิ่งเบอร์ต้นๆเหมือนกัน
อืม ถูก
ที่ญี่ปุ่นเขาเลยมีการต่อยกับทางด้านเพชรธนงในไฟล่าสุดเนี่ยอ่ะหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยไฟนั้นดูพี่เพชรธนงเขาก็น่าจะ
ดูดีอยู่เหมือนกันอืม
ดูดีอยู่นะเออดูนี่นั่นแต่ยูกิโยสะมันก็ทำให้เห็นแล้วว่าอาวุธความหลากหลายแล้วก็ลูกเตะขาเนี่ยซึ่งหลายคนก็เอาไปเปรียบเทียบกับซูเปอร์เล็กเลย
อ่า
ซึ่งซูเปอร์เล็กก็แน่นอน
อืม
ตอบรับคำไอ้นี่เลยอยากเจอเหมือนกันนี่คือกระแสจริงๆนะทำให้เกิดคู่นี้เกิดขึ้นนะ
อืม ใช่ไหม เป็นจอมเตะขาทั้งสองคนแต่ว่าเตะคนละจุดคือยูกิเนี่ยเตะล่างหมายถึงว่าเตะระดับหน้าแข้งกับน่องส่วนซูเปอร์เล็กเนี่ยคือเตะต้นขา
อืม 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 อืม
คือเจาะยางอะที่แบบชาวบ้านเราเขาจะเรียกว่าเจาะยางมันจะเป็นคนละจุดกันซึ่งโอเคช่วงหลังๆผมว่ากระแสของการเตะหน้าแข้งเนี่ยมันมาแต่เอาจริงๆนะอันนี้ผมพูดในมุมของนักมวยเก่าแล้วกันผมว่าลูกเจาะยางน่ากลัวกว่าเยอะ
อืม อ่า อืม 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 ยังไม่ลืมใช่ไหมยังไม่ลืมนักมวยเก่าโอเค
ยังไม่ลืมยังไม่ลืมผมผมนิดคือนิดนึงอ่ะขอไหนๆกลับมาช่องนี้แล้วขอพูดนิดนึงไม่พูดนานแล้ว
โอเคโอเค โอเคโอเค
<laughs> เอาเป็นว่าผมอะยังมองว่าซูเปอร์เล็กลูกเตะขาของเขาน่ากลัวกว่าเยอะจำตอนที่เขาต่อยกับทาเครุได้ไหม
อืม อืม
ขาบวม
ไอ้นั่นเลยอ่ะ
เลยโอ้โหน่ากลัวมากแน่นอนว่าด้วยด้วยประสบการณ์เนี่ยซูเปอร์เล็กผมว่าไม่ต้องพูดถึงอ่ะอันนี้คือคนละเกรดอยู่แล้วแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยฟอร์มของยูกิเนี่ยก็มาแรงแต่อย่าลืมนะว่าการมาแรงของเขาเนี่ยชกใน
อืม
ONE เพียงแค่สองครั้งเองนะ
อืม
คือชื่อเขามันมันไปไกลแบบเร็วมากเลยนะแต่คนมองว่าเป็นนักมวยที่แบบมันมีความมีความแปลกอะคือหนึ่งไม่พันมือชก
อ่า อืม
ถูกป่ะก็คือใส่สวมนวมไปเลยไม่พันมือชกเตะแต่ขาเตะแต่คือเตะหน้าแข้งอ่ะไม่ใช่เตะหน้าขาแบบเตะหน้าแข้งมันมีโอกาสเจ็บนะคนเตะก็มองว่ามันมีความแบบอะไรสักอย่างที่มันดูน่ากลัวสำหรับยูกิก็น่าสนใจแต่ตอนว่าอย่างซูเปอร์เล็กอ่ะเราอาจจะเคยเห็นแบบไฟต์ก่อนๆที่มีปัญหาอย่างต้นต่อยกับนาบิลเอยหรืออะไรก็ตามแต่ตอนว่าซูเปอร์เล็กไม่ใช่นักมวยที่โดนน็อกง่ายๆถูกไหม
อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่นะครับแล้วก็มาเจอต้องบอกว่าตัวที่มันไม่ได้สูงใหญ่กว่ากันอย่างเหมือนตอนนาบิวอ่ะไม่
ใช่
คิดว่าซูเปอร์เล็กไม่ไม่กลัวหรอกทรงเนี้ยซูเปอร์เล็กไม่กลัวยูกิโยสะก็ไม่กลัวหรอกถ้าเขากลัวเขาคงไม่ร่ำร้องเรียกหาซูเปอร์เล็กขนาดนี้หรอกเป็นคู่ที่โคตรน่าดูเลยคุณ
ใช่ไหม ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง ใช่ไหมผมว่ามันคู่ที่น่าดูแล้วก็สำหรับแฟนๆซูเปอร์เล็กผมว่าน่าจะเป็นกลับมาแจ้งเกิดอีกครั้งหนึ่งของซูเปอร์เล็กอันนี้คือในมุมของผมแล้วกันนะผมว่าซูเปอร์เล็กน่าจะได้กลับมาแจ้งเกิดแล้วก็เป็นการแจ้งเกิดในบ้านเขาขออย่างเดียวให้สภาพร่างกายมาเต็มร้อยแล้วก็ให้ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักเพื่อตัวเขานะแฟนๆจะไม่มีข้อที่มาติตัวซูเปอร์เล็กอ่ะ
อืม อืม ถ้าลองมองย้อนกลับไปไฟที่เจอทาคิรุเนี่ยไฟนั้นก็มองว่าไฟนั้นน่าจะกดดันมากกว่าแต่ไฟเนี้ยเหมือนกับซูเปอร์เล็กคือเขาก็โอเคแหละมันอยู่ในกราฟชีวิตที่ช่วงมันตกอยู่อะ
อืม ใช่ อืม
และกำลังหาจุดเปลี่ยนในชีวิตกลับมาซึ่งดูแล้วซูเปอร์เล็กไม่มีอะไรที่ต้องกดดันเลย
ถูกก็เป็นอีกไฟต์หนึ่งที่น่าสนใจก็แฟนๆคิดยังไงก็คอมเมนต์มาได้แล้วกัน
ฮะ